อ่ะฮะ ขี้กั้ง ฮะ นู่นเขาไปนู่นแล้วเนาะเขาไปนู่นแล้ว ไปกันนู่นแล้วไปนู่นแล้ว มีแต่เธอน่ะจะมานะยืนอ้อล้อทำไมอ่ะ จะมายืนอ้อล้อทำไมไป ลำไยไปหาแล้ว ลำไยไปหาแล้วไป ไปเลย โอ้ บ้านทรุดโทรม บ้านทรุดโทรม ขยันหาเอ้า ไม่เห่าเดี๋ยว เจ้าของไม่เลี้ยง ขยันจังเลยข้าวยังไม่มีจะเลี้ยงอยู่ อ่ะ